ผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราไข่ดาว ถ้ากินที่อื่นก็คงปกติครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองต้นผึ้งครับแขวงบ่อแก้วประเทศลาว ผัดกะเพราไข่ดาว ห่อกล่องนี้ครับกล่องใหญ่ๆนะครับหกสิบบาทนะครับไปซื้ออยู่ที่หน้าคาสิโน ตอนนี้ผมพักอยู่ที่เรือนพักอุไรพรที่พัก คืนละ สามร้อยบาทนะครับ ห้องแอร์ห้าร้อยห้องธรรมดาสามร้อยแล้วผมก็ยืมมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของเขาออกไปซื้อมานะครับอยู่ห่าง มันอยู่ห่างจากคาสิโนประมาณสัก ห้ากิโลนะครับ มาฟังบรรยายสรุป ว่าบ้านต้นผึ้งเมืองต้นผึ้งเนี่ยเป็นยังไง ของเดิมเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็ผมอ่านข่าวติดตามข่าวมาเนี่ยมี ชาวจีนนะครับชื่อเจ้าเว่ยเข้ามา เช่าระยะยาวทำคาสิโน พัฒนาที่ดินนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยเขาเร่งทำตอนนี้คาสิโนเสร็จแล้วแล้วก็คนไทยก็ ก็จะมีมาเอาพอสมควรนะครับ แล้วก็ เขาพัฒนาแถวนี้จะมีที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก็คือเรียกว่าดอนดอนซาวนะครับเป็นเกาะกลางน้ำโขง ก็นั่งเรือเข้าไปนะครับตรงนั้นจะเป็น โซนของปลอดภาษีนะครับถ้าเกิดคนไทยมาส่วนใหญ่ก็ไป ไปช้อปปิ้งที่นั่นด้วย ส่วนตัวบ้านต้นต้นผึ้งอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมาก ชาวบ้านก็อยู่กันแบบสบายๆครับ เป็นบ้านไม้เด็กนักเรียนก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน บรรยากาศถนนนี่ไม่มีลาดยางครับเป็นฝุ่นนิดๆนะครับ
ฮอตเซีย โมบาย ฮอตเซีย
ก็คุยกันไป
เอชโอทีฮอต
ถ้าเกิดให้ผมเปรียบเทียบระหว่างเมืองต้นผึ้งกับห้วยทรายนะครับ ในโซนที่ชาวบ้านอยู่กันเนี่ย ห้วยทรายเจริญกว่าเยอะมากประมาณ ห้าหก เท่านะครับ ถ้าเกิดจะมาที่นี่แนะนำนั่งเรือมา มาเที่ยวที่ดอนซาว หรือใครจะเข้าบ่อนก็ไปบ่อนเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าคนมาเที่ยวปกติก็คือมาที่ดอนซาวแล้วก็เดินเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วกลับนะครับถ้าพักที่นี่ไม่ค่อย make sense การเดินทางก็นั่งเรือข้ามฝั่งไทยมาทำบัตรอยู่ที่ ตรงหลังอำเภอเชียงแสนนะครับ ค่าทำสามสิบบาท ข้ามเรือบิกห้าสิบบาท ด่านเปิดหกโมงปิด ด่านเปิดแปดโมงเช้าปิด ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสี่โมงครึ่งอะไรไหม ที่พักนะครับ ถ้าเกิดพักที่ คาสิโน ค่าที่พัก สองพัน ขึ้น ถ้าพักที่อื่นอย่างผมพักเนี่ยราคาประมาณ ห้าร้อย แต่จากคาสิโนมาอีกมีอีกสองที่นะครับ ประมาณราคามัน ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ที่พักธรรมดาอย่างเงี้ยมีประมาณห้าแห่งนะครับ ห้าถึงหกแห่ง มีไม่มากกว่านี้ อาหารหากินยาก ที่บ้านต้นผึ้งต้องไปที่คาสิโนอย่างเดียว จะมีโซนอาหารไทย อาหารจีน อาหารลาว อาหารพม่า มีเปล่าเนื้อเมื่อกี้เห็นคนเขาขายก็ทาทาแป้งด้วย อยู่แถวๆคาสิโนเลยครับ การเดินทางไปก็ยืมรถเข้าไป นั้นเช่ารถตุ๊กๆไปก็ประมาณ ร้อยบาท นี่ครับ บรรยากาศ ของบ้านต้นผึ้งโดยสรุปให้ดูวิวข้างนอก เห็นแม่น้ำโขงก็เห็นเชียงแสน แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ ไปดูวิววิวแล้วก็กดปิดด้วย เอามามาดูคลิปนี้หน่อย.